สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็ยังอยู่ในบ่อนะพี่น้องนะ พาพี่น้องมาชม ตูดโมงข้าวหน่อยหรือว่าท้ายโมงข้าวนะครับ SK หนึ่งสามห้า SR รู้สึกตั้งแต่ผมรีวิวมาผมเคยรีวิวแค่ คันสองคัน อ๋อเพิ่น เพิ่นย้ายมา รถทหารเลย อ๋อน่าจะมีนายมา มีนายมามั้ง มาส่งนาย อ่ามีรถทหารนะพี่น้องนะ ถ่ายให้ดูไหม โอ้เพิ่นมาแต่ไสล่ะ ไปแล้วครับ โอ้ทำงานชั่วโมงได้ได้ดีอะพี่น้องนะแถวนี้ชั่วโมง ชั่วโมงละสองพันนะ นะครับ ชั่วโมงละสองพันเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะ โอ้บุ้งกี้ก็รวมนี่นี่ รวมนิดนึงครับ อ่ะแกเคลียริ่งก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะเดินรอบๆพี่น้องให้ดูนะ นี่ครับบ่อ สระ ขุดสระประมาณ งานครึ่งครับ อืม ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะ โอ้ช่วงช่วงล่างเขายาวนะ เอส อาร์ เนี่ย อ่าบิดตัวนะครับบิดตัว คนขับก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ฟืดฟาดเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างจะดูแลรถดีครับขับไปเรื่อยๆ <laughs> จะหมุนโซ่บ่อยครับ โซ่ก็ยังหนาอยู่นะ เอ๊ะจะคุยคุยอะไรให้พี่น้องฟังวันนี้ คุยมาเยอะแล้วครับ คุยจนเมื่อยหมดนะครับวันนี้ จริงแล้วผมรีวิวรถดำด้วยพี่น้องครับแต่ว่ามาเจอรถขุดให้หน่อย รุ่นนี้ก็สร้างที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ พอญี่ปุ่นไม่ใช้ก็เอามาให้คนไทยใช้นะครับ แทนที่จะ เข้าเตาหลอมไม่นะพี่น้องนะส่งมาที่เมืองไทย กลายเป็น แพงกว่ารถใหม่อีกนะพี่น้องนะ แต่ก่อนญี่ปุ่นนี่ถอดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ส่งขายเมืองไทยทาง แล้วก็ทางแขกครับพี่น้องนะ ทางแขกอินเดียปากีสถานนู่นนะครับไทย กัมพูชา นะครับโอ้ส่งเยอะ กลายเป็นรถตลาดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถดำรถโฟล์คลิฟต์ หรือว่าแม้แต่มอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถเก๋งนะครับรถเก๋งส่วนใหญ่ก็เอาแต่เครื่องมาครับพี่น้องนะเครื่องยนต์นี่พวก Honda อ่านิสสันนี่ครับ หรือว่าเครื่องยนต์พวกเชียงกงทั้งหลายนี่ ที่เห็นกันนะครับเป็นพวกอีซูซุมิซู อ่า เยอะแยะครับพี่น้องนะ ก็ ถ้าเป็นรถเก๋งรถอะไรก็เอาแต่เครื่องมาครับเครื่องแล้วก็พวกพัดลม แต่ body นั้นทุบนะครับ body ทุบเลยเข้าเตาหลอมเลยครับ ถ้าเป็นรถขุดก็จะเอามาเมืองไทย กันมาครับ รู้สึกจะไม่ค่อยเร็วนะพี่น้อง ไฟฟ้ายังอยู่ไหมกำนัน ไฟฟ้าเต็มไหม อ๋อเต็มเต็มอยู่นะ อ๋อ โอ้ย เอาดินแข็งมาโป๊ะวะ แม่นบ่ล่ะ เราก็จะเดินลงมา เอาดินแข็งมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงมาพี่น้องนะ ดูว่าจะจะรับน้ำหนักอยู่ไหม อากาศที่ภาคอีสานก็ร้อนนะพี่น้องนะ อากาศค่อนข้างจะร้อนแต่ยังมีลมอยู่ครับ มีรถทหารวิ่งผ่าน รถขุดท้ายมนก็จะ ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับข้อดีก็จะเข้าซอยเข้าอะไรง่ายนะพี่น้องนะ แต่ข้อเสียก็จะซ่อมยากถอดยากนะครับ สายแตกแต่ละทีนี่จอดกันเป็นวันครับรื้อกันเป็นวันนะ นั่นคือข้อเสียของเขานะครับ อ่าซึ่งทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมครับ นานๆจะเห็นที่หนึ่งครับสำหรับ ท้ายหม้อหุงข้าวอย่างนี้นะครับ บูมอาร์ม อาร์มนั้นไม่มีเสริมนะครับเสริมแผ่นเหล็กไหม ไม่มีครับมีแต่ข้างๆนะ ฝาเครื่องนี่เปิดเลยครับ ฝาปิดข้างบนนี่เปิดเลย เพราะว่าอากาศร้อน เห็นบอกว่าร้อนๆนี่ต้องจอดครับความร้อนขึ้นกันนะครับ เคลียริ่งแล้วก็จะเดินลงมาน้องนะ นี่ครับ เราเปิดบ่อตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะเอาโคลนนี้ออกให้หมดเลย ค่อยๆบิดตัวครับ อ่า อ๋อโยนไปข้างบนแล้วครับ เอาโคลนไปข้างบนครับ โอ้ชั่วโมงละ สองพัน ถือว่า ถือว่าได้ดีครับพี่น้องนะรุ่นนี้ น่าจะ สิบชั่วโมงนะครับงานนี้ จะอยู่ไหม ก็ค่อนข้างเยอะครับ รู้สึกเจ็บคอพี่น้องนะ ผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอตัวก่อนครับ หลังจากดู KOBELCO SK หนึ่งสามห้า SR ท้ายหม้อหุงข้าวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดู นะครับว่ารุ่นนี้น่าใช้ไหม นะครับกับตูดหม้อหุงข้าวหรือว่า ท้ายมนครับท้ายมน ปุงกีก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรครับสี่ฟัน ดูงานก็ ถือว่ายาวอยู่ครับ เครื่องยนต์ก็อิซูซุนะครับสี่สูบเทอร์โบปั๊ม เค สาม บี นะครับ น้ำหนัก สิบสาม ตัน ถือว่ากระทัดรัดดีครับ สนใจดูการทำงานก็เข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ นี่ครับรถขุดก็ถือว่าถือว่ารายได้ดีนะพี่น้องนะคุยกับกำนันก็รายได้ดีเหมือนกันชั่วโมงละ สองพัน แกออกมาหนึ่งปีก็งานเรื่อยๆครับ แปดแสนนี่ เอ๊น่าจะได้ทุนคืนแล้วมั้งเนี่ยนะครับ อ่ะ เดินไปเดินมานี่แหละครับ ก็วิดีโอชุดนี้จบเพียงแค่นี้นะพี่น้องครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ